สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับครูเอเธอร์ณัฐยาจากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ทำเหมือนกับนางงามรักเด็กเลย <laughs> วันนี้เจอกันใน day ที่ 16 ของคลิปมหากาพย์21 วันนะคะ ในหัวข้อ จำไม่ได้แล้วว่าหัวข้ออะไรขอดูโพยแป๊บหนึ่งค่ะ หัวข้อการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะโยนิ ไม่เจอกันนานเลยหายไปไหนเอ่ยอุ้ยคิดถึงจังค่ะ การสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆในยามที่คุณรู้สึกท้อแท้คุณรู้สึกว่าเป้าหมายของคุณไปไม่ ถึงฝั่งฝันนะคะ ก็จะมาแนะนำว่าคุณ กลับไปย้อนดูชีวิตของตัวเองในวัย5ขวบนะคะวัยที่คุณเป็นเด็กที่กำลังสนุกสนานร่าเริงเบิกบานด้วยค่ะแม่คิดดีคิดบวกรู้สึกดีอ้าว yes รับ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 ความร่ำรวยเรารับอยู่แล้วนะคะก็ให้กลับไปย้อนดูชีวิตของตัวเองในวัยเด็กนะคะวัย5ขวบประมาณนั้นเป็นวัยที่เรากำลังสนุกสนานร่าเริงไม่คิดสิ่งใดนะเวลาที่เราต้องการอะไรเราก็อ้อนพ่ออ้อนแม่ใช่ไหมคะพ่อแม่ก็จะรีบหาให้เพราะว่าพ่อกับแม่รักเราใช่ไหมคะนะแล้วก็ เวลาเรา หกล้มหกลุก เราก็ลุกขึ้นมาปาดน้ำตาความเจ็บปวดแป๊บเดียวแล้วก็ลุกขึ้นวิ่งต่อไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยไม่กลัวความเจ็บปวดนะคะรู้สึกสนุกสนานแล้วก็มีพลัง อยากให้กลับไปย้อนดูในเวลานั้นนะคะแล้วเพราะว่าครูเอเธอร์กำลังจะบอกว่าจิตใต้สำนึกของเรานะคะเขาเหมือนเด็กวัย5ขวบเขาต้องการที่จะสร้างพลังให้กับคุณแต่คุณไม่เคยรู้เลยในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรใช่ไหมคะ สมัยก่อนครูเอเธอร์ไม่ได้เรียนรู้เรื่องของพลังงานจักรวาลแรงดึงดูดครูเอเธอร์ก็ใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆสบายๆไม่ได้คิดสิ่งใดแล้วก็ ไม่คิดว่า จะมีกฎเรื่องของพลังงานจักรวาลแรงดึงดูดด้วยบางทีก็คิดลบบางทีก็คิดบวกแล้วแต่สลับสลับกันไปตามช่วงเวลาแล้วแต่เหตุการณ์ในชีวิตนะคะ แต่ครูเอเธอร์จำได้ว่าเมื่อตอน5ขวบครูเอเธอร์อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะอยู่ที่ ด่านศุลกากรพรมแดนท่าขี้เหล็กค่ะ ตอนนั้นคุณพ่อทำงานรับราชการเป็นด่านศุลกากรนะคะคุณพ่อก็จะรักครูเอสเธอร์มากตอนวัย5 ขวบอยากได้อะไรพ่อก็จะสรรหามาให้เพราะครูเอสเธอร์เป็นเด็กเรียนเก่งอ่านหนังสือพิมพ์ได้ตั้งแต่อายุ4 ขวบชอบอ่านหนังสือให้ พ่อแม่ฟังแล้วพ่อก็จะชอบพ่อก็จะรักพ่อก็จะซื้อขนมซื้อของเล่นซื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้กับครูเอสเธอร์แล้วสิ่งที่ครูเอสเธอร์ชอบก็คือตอนที่อยู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะครูเอสเธอร์ก็จะมีบ้านนะคะหลังบ้านจะเป็นเนินเขาเตี้ยๆแล้วก็จะเป็นลานกว้างพ่อก็จะปลูก ต้นทานตะวันค่ะเหมือนทุ่งทานตะวันที่ลพบุรีเลยจะกว้างใหญ่ไพศาลมากแล้วเวลาที่ดอกทานตะวันออกดอกเยอะๆนะคะมันสวยงามมากจริงๆสวัสดีค่ะคุณหมวยวันนี้มาทัน <laughs> เมื่อวานครูเอเธอร์ไม่ได้ไลฟ์ครูเอเธอร์ ส่งเป็นคลิปวิดีโอของ YouTube ลงมาค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องวัยของเด็ก5 ขวบค่ะนะคะพลังของเด็ก5 ขวบตอนครูเอเธอร์เป็นเด็ก5 ขวบก็อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพ่อก็จะรักครูเอเธอร์มากเพราะครูเอเธอร์จะชอบอ่านหนังสือให้พ่อฟังแล้วพ่อก็จะซื้อหนังสือมาให้อ่านเยอะๆๆๆๆๆมากแล้วก็ซื้อขนมซื้อของเล่นให้แล้วสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือ บ้านค่ะนะคะบ้านครูเอเธอร์จะอยู่ ใกล้ๆเนินเขาแล้วก็พ่อก็จะปลูกต้นทานตะวันเยอะมากแล้วเวลาคิดดูสิคะว่าเวลาดอกทานตะวันออกดอกอะค่ะมันสวยงามขนาดไหนมันเป็นทุ่งทานตะวันเหมือนลพบุรีเลยนะคะแล้วครูเอเธอร์ก็จะเป็นเด็กที่ชอบแบบว่าออกไปเดินดูทุ่งทานตะวันแล้วพอตอนกลางคืนก็ชอบมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าแล้วก็จะถามพ่อว่านั่นคือดาวอะไรพ่อก็จะเล่าประวัติของดาวต่างๆให้ฟังมีทั้งดาว อะไรนะแม่ไก่ลูกไก่อะไรเงี้ยค่ะนะคะดาวฤกษ์ที่แบบว่าเป็นดาวเหนือส่องแสงสว่าง นะแล้วครูเอเธอร์ก็จะไปนั่งผิงไฟเพราะว่าที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมันจะหนาวนะคะจะไปนั่งผิงไฟคุยกับ ชาวบ้าน แล้วชาวบ้านเขาก็จะ เล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ฟังนะ ยามว่างๆก็จะเดินข้ามสะพานไปที่อำเภอขี้เหล็กพม่านะคะที่พม่าตอนนั้นเดินทางเข้าไปเข้าออกแบบเสรีนะ สมัยก่อนนะคะเมื่อ พ.ศ. โอ้เกือบ50 กว่าปีแล้วมั้งคะ <laughs> เขาก็จะ เดินกันเสรีภาพแล้วเขาก็จะรักเรามากเพราะว่าเราเป็นเด็กน่ารักใช่ไหมคะเขาก็จะมีขนมมาให้เราตลอดเวลาคนที่นั่น น่ารักมากค่ะคนที่ชายแดนเขาจะเป็นพวกแม่ค้านะคะขายเพชรขายพลอยส่วนใหญ่เขาจะขายเพชรขายพลอยแล้วก็จะมีจำได้ว่าที่ชายแดนจะมี ขนมจีนน้ำเงี้ยวขาย มันก็แบบว่ารู้สึกแบบว่าสนุกสนาน เฮฮาแล้วก็มีพลังมากครูเอเธอร์จึงอยากให้ทุกคนนะคะกลับไปนึกถึงวัย5 ขวบนะคะสร้างพลังนึกถึงพลังงานที่เราเคยเป็นเด็กนะว่าตอน5 ขวบเรามีพลังงานอย่างไรเด็ก5 ขวบไม่คิดอะไรมากนะสนุกสนานร่าเริงหัวเราะยิ้มตลอดเวลาไม่เครียดไม่ซีเรียสแล้วก็ ถึงจะแบบว่าหกล้มหกลุกก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะลุกขึ้นมาปาดน้ำตาแล้วก็วิ่งต่อนะ ก็เลยอยากจะบอกว่าให้เราเก็บพลังตรงนั้นมาใช้ในเวลานี้นะคะคิดซะว่าเราเหมือนเด็ก5 ขวบเพราะว่าจิตใต้สำนึกเราก็เปรียบเหมือนเด็ก5 ขวบเขาปรารถนาที่จะ ให้เรามีพลังนะคะเขาปรารถนาที่จะช่วยเรานะเด็ก5 ขวบเขาน่ารักนะ สวัสดีค่ะโยมิ แชร์ให้คนโชคดี <laughs> ก็จะบอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะมี moment นั้นกลับไปดู moment นั้นของตัวเองเมื่อตอนอายุ5 ขวบนะครูเอเธอร์จำได้แม่นแล้วก็เป็นความสุขที่แบบว่าโคตรสุดยอดมีพลังเลยอยากให้ทุกคนนะคะ ใช้พลังนั้นกลับมาสร้างเป้าหมายของเราใหม่ทำตัวให้เหมือนเด็ก5 ขวบนะ แล้วก็บางครั้งเราไป กดดันจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะนะคะ ทำให้ บางทีเราก็หลงลืมเขาเนาะครูเอเธอร์ก็ไม่เคยรู้เรื่องในเรื่องของจิตสำนึกจิตใต้สำนึกมาก่อนนะถ้ายังไม่ได้เรียนรู้เรื่องของพลังงานจักรวาลแรงดึงดูดใช่ไหมคะพอมารู้เรื่องของพลังงานจักรวาลแรงดึงดูดครูเอเธอร์ก็เลยรู้สึกแบบว่าโอเสียใจกับ เอสเธอร์น้อยในจิตใต้สำนึกของเราต้องขอโทษเขาทุกวันเลยค่ะขอโทษนะขอโทษนะขอโทษจริงๆที่ทำให้เธอโศกเศร้าเสียใจทำให้เธอเครียดทำให้เธอต้องร้องไห้นะสมัยก่อนครูเอเธอร์เป็นคนที่เครียดมากค่ะนะคะก่อนที่จะมารู้จักเรื่องของพลังงานจักรวาลแรงดึงดูดเนาะก็เลยแบบรู้สึกขอโทษขอโทษจริงๆนะเอสเธอร์น้อย ไม่รู้จริงๆว่าเอสเธอร์น้อยเป็นคนที่ใส่ใจดูแลเรามาตลอดเอสเธอร์น้อยยินดีช่วยเหลือเรามีอะไรเราก็สามารถที่จะพูดคุยกับเอสเธอร์น้อยได้แล้วก็เอสเธอร์น้อยก็จะสามารถสร้างพลังให้กับเราได้เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ใหม่ๆของครูเอสเธอร์ในวันนี้ก็คือให้เรากลับไปย้อนดูชีวิตของเราในวัย5ขวบแล้วก็เอาพลังนั้นนะคะมา สร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิตของเราในเวลานี้เพราะว่าเด็ก5ขวบมีพลังเยอะเด็ก5ขวบไม่เครียดแต่ว่าสนุกสนานให้เราใช้ชีวิตแบบสนุกสนานแบบเด็ก5ขวบนะคะสวัสดีค่ะคุณทันอักษรถ้าหากว่าไม่ได้ทักทายใครก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่ารักค่ะรักทุกๆท่านเลยนะคะอยากให้ทุกคนเอาพลังนั้นนะคะมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราสนุกสนานเบิกบานหัวเราะสร้างความสุขให้กับตัวของเรานะคะเพราะว่าเรียนรู้อยู่แล้วว่าการใช้พลังงานจักรวาลแรงดึงดูดเราต้องมีความสุขเบิกบานละลิกละลีเยอะๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ความเชื่อในการที่ เหมือนเด็ก5ขวบนะคะเพราะว่าเด็ก5ขวบเขาจะเชื่อแบบไม่สงสัยลังเลใจในสิ่งใดเขาจะเชื่อแบบสุดชีวิตเขาจะเล่นแบบสุดชีวิตเขาจะเบิกบานแบบสุดชีวิตเขาจะมีความสุขแบบสุดชีวิตเพราะว่าส่วนใหญ่พ่อแม่ก็จะรักเด็กๆนะคะตอนที่เราเป็นเด็กพ่อก็จะรักอุ้มชูดูแลเรานะคะมีส่วนน้อยที่จะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวเนาะแต่ก็อยากจะบอกว่าพ่อแม่ทุกคนรักเรานะคะไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรเพียงแต่บางทีพ่อแม่ของเราก็อาจจะต้องทำงานหนัก ต้องทำงานเครียดเพื่อหาเลี้ยงดูเราทำให้ไม่มีเวลาที่จะมาบอกรักเราทำให้ไม่มีเวลาที่จะมาพูดคุยกับเราทำให้ไม่มีเวลาที่จะมาเล่นกับเราเพราะฉะนั้นอย่าให้ทุกคนนะคะรู้สึกเครียดกับ พ่อแม่นะคะผู้ให้กำเนิดของเราแต่ให้เรารู้สึกรักท่านไม่ว่าท่านจะเป็นอย่างไรจะรักเราหรือไม่รักเราแต่ว่าท่านก็ อยากจะบอกรักเรานั่นแหละแต่ว่าบางทีนะท่านอาจจะไม่ว่างอาจจะทำงานหนักทำงานเหนื่อยเพราะว่าถ้าท่านไม่ทำงานบางทีก็จะไม่มีเงินเลี้ยงดูเราไม่มีเงินส่งเสียเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ให้เรานะคะ จำโมเมนต์นี้ไว้นะคะแล้วก็รักพ่อแม่ให้เยอะๆแล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเราเยอะๆนะ สนุกสนานร่าเริงเบิกบานค่ะเอาโมเมนต์นี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เพราะว่า ความสุขเป็นเรื่องของจิตใจภายในแล้วก็ความสุขก็จะทำให้จิตใต้สำนึกของเรามีความสุข จิตใต้สำนึกของเรามีความสุขจิตใต้สำนึกของเราก็จะส่งกระแสแห่งความสุขส่งคลื่นแห่งความสุขนี้นะคะไปสื่อสารกับจักรวาลนะแล้วก็จักรวาลก็จะ รับรู้ว่าเราปรารถนาสิ่งใดผ่านทางความรู้สึกความสุขของเรานะคะ จักรวาลก็จะจัดสรร สิ่งต่างๆให้กับเราตามที่เราปรารถนา จักรวาลไม่ชอบคนที่เครียดเนาะถ้าใครเครียดแล้วก็คิดแต่เรื่องลบๆนะ ก็จะเจอแต่เรื่อง เครียดๆลบๆตลอดเวลาเพราะว่าจักรวาลไม่รู้หรอกว่าสิ่งไหนเครียดสิ่งไหนที่มีความสุขจักรวาลสื่อสารกับเราทางความรู้สึกทางอารมณ์นะคะถ้าอารมณ์เราเครียดเราก็จะดึงดูดสิ่งเครียดๆเข้ามาอารมณ์อยู่ในสภาพลบก็จะดึงดูดสิ่งลบๆเข้ามาแต่ถ้าเรามีความสุขเบิกบานเราก็สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราการอยู่กับพลังงานจักรวาลแรงดึงดูดเป็นเรื่องง่ายๆสั้นๆสบายๆครูสิตาก็สอนเราแบบง่ายๆสบายๆไม่ได้มีทฤษฎีอะไรที่มันยากเลยนะคะเพียงแต่บอก ตามที่บอกนะคะว่าให้เราออกมานะคะสร้างความสุขให้กับตัวเราสร้างความเบิกบานให้กับตัวเราไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียส แบ่งออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนในโลกนี้ให้ได้รับการตื่นรู้ทำงานไปแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังนะคะมีความเชื่อว่าฉันทำยิ่งทำมากมายเท่าไหร่ยิ่งแบ่งปันออกไปมากมายเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้รับกลับมาอย่างมั่งคั่งเป็นร้อยเท่าพันเท่าจักรวาลไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใดค่ะนะคะจักรวาล มีของขวัญให้คุณอยู่แล้วเพียงแต่ว่า วันนี้คุณอาจจะยังไม่คู่ควรอาจจะยังทำงาน แล้วก็อาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ยังติดอยู่จักรวาลเขาก็มองดูคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นครูเอสเธอร์อยากให้ทุกคน เบิกบานมีความสุขยิ้มเยอะๆหัวเราะเยอะๆนะคะเป็นสิ่งที่ ใครพบเห็นก็เขาก็จะหลงรักเขาก็จะรักแล้วเขาก็จะ มีความสุขตามคุณไปด้วยเพราะว่าเขาเห็นรอยยิ้มของคุณเห็นความสุขของคุณเห็นสิ่งที่คุณทำแล้วเขาก็จะรู้สึกดีตามคุณไปด้วยและเมื่อโลกนี้มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันใช่ไหมคะโลกนี้ก็จะน่าอยู่แล้วก็มีความสุขจะไม่มีการลบลาฆ่าฟันกันจะไม่มีการจี้ปล้นจะไม่มีการ อะไรที่มันร้ายๆจะไม่มีข่าวร้ายๆในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ นะอยากให้ทุกคนเป็นคนที่ อะไรดีอะ เป็นลูกรักของจักรวาลดีกว่านะอยู่ในอ้อมกอดของจักรวาลเสมอและรู้ว่าจักรวาลอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะนะสำหรับวันนี้ครูเอสเธอร์ก็สมควรแก่เวลาแล้วล่ะค่ะมาบอกแบ่งปันให้ทุกๆท่าน สร้างพลังด้วยการเอาพลังของเด็กนะคะ5 ขวบมา เรียนรู้ในการที่จะหัวเราะเรียนรู้ในการที่จะสร้างความสุขเรียนรู้ในการที่จะไม่ท้อแท้ไม่เบื่อหน่าย ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาปาดน้ำตาเดินต่อไปนะคะ เป็นคีย์ที่ ส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนก็จะเรียนรู้ว่าล้มแล้วต้องลุก ใช่ไหมคะล้มแล้วต้องลุกต้องลุกให้ได้ค่ะต้องลุกให้ได้เมื่อคุณลุกขึ้นได้แล้วนะคะคุณก็จะมีชัยชนะค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะคุณดอกรักครูเอสเธอร์กำลังจะไปแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครูเอสเธอร์นะคะแล้วเจอกันพรุ่งนี้เป็นวันที่17นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ